ก็ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นไปที่ Milestone ที่อันแรกเสร็จแล้วแต่พอดีผม <laughs> อยากจะขออภัยทุกๆคนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้กด save ตัว save ที่แล้วไว้แต่ไม่เป็นไรผมสร้างเมืองที่มีลักษณะคล้ายๆกันขึ้นมาแล้วนะ ก็พอดีเล่น save ใหม่แล้ว อันนี้นี่ขอว่าจริงๆไม่รู้ผมไปตั้งค่าอะไรตรงไหนผิดหรือเปล่านะครับ ตัวของ Milestone เนี่ยจากตอนแรกที่มัน ประชากรเนี่ยต้องได้ หนึ่งพัน ก่อนถึงจะปลดล็อกอันแรกเนี่ยตอนนี้มันเหลือ เก้าร้อยเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงแต่คิดว่าไม่น่าต่างกันมากนะครับสำหรับ Milestone ถัดๆไปนะก็ถ้ามันต่างกันมากก็ไม่เป็นไรแค่เพิ่มจำนวนประชากรไปนะครับเพราะมันเอาตัวประชากรเนี่ยเป็นตัววัดเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ Milestone นี้มันปลดล็อกอะไรบ้างนะครับ Milestone นี่ก็คือเหมือนกับว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วคุณ คล้ายๆว่าปลดล็อกสิ่งใหม่ๆประมาณนี้ครับว่าเอ๊ะคุณจะปลดล็อกอะไรได้บ้างนะจากอันแรกสุดนะครับคุณก็ปลดล็อกแค่เท่านี้เนาะที่สี่ร้อยหกสิบนะครับที่ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ นำมาดูที่ตัวอย่างก็ได้นะครับก็ new area ก็สร้างพื้นที่ได้เพิ่มนะครับฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาก็ district นี่ก็คือเหมือนคุณสามารถสร้างเป็น อ่า เอาง่ายตำบลก็ได้อะครับภาษาไทยๆบ้านเรานะครับเป็นเขตก็ได้ครับเป็นเขตเออเรียกแบบนี้ง่ายกว่านะครับก็คือนี่อันเนี้ยคุณนะครับกดเข้ามานะครับที่ด้านล่างนะตรงนี้นะ นี่ตรงที่เป็นรูปอันนี้นะครับเขียนว่า districts and areas นะครับคุณกดเข้ามานะ แล้วเลือกอันแรกนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันอื่นมันจะปลดล็อกมาด้วยหรือเปล่านะแต่เลือกอันแรกไว้ก่อนนะครับจะเป็นการ paint district ครับก็คือเป็นการให้เราเนี่ย paint ลงไปครับก็จะมีหัวแปรงสามระดับเล็กกลางใหญ่นะครับก็กดเข้าไปคลิกซ้ายนะครับลากมาคุณอยากสร้างพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นตำบลไร่ก็ตั้งชื่อไปนะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งชื่อมันก็จะมีชื่อของมันให้อยู่แล้วครับเห็นไหมมันจะมีชื่อให้อยู่แล้วเนาะอ่าเราก็สร้างไปอันนี้สมมติผมสร้างเป็นสองตำบลนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือลูกเล่นของตัว district นะ อันนี้อันนี้อันนี้แค่ paint เฉยๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีเนาะอ่ะเราไปดูที่ milestone ต่อบนล็อกอะไรให้เราอีก policy นะครับตัวของ policy นะอ่าก็คือใช้คู่กับ district นะตัวของ second loan ก็คือเงินกู้ตอนแรกเราจะกู้ได้แค่ช่องเดียวครับสำหรับเงินกู้นะมีแค่อันแรกอันเดียวนะ สองหมื่น ตอนนี้เพิ่มมาแล้วเป็น หกหมื่น นะครับสำหรับตัวเงินกู้นะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูตรงตรงนี้ครับตรงของ district ใหม่ district กับ policy เนี่ยจะสอดคล้องกันนะครับแล้วก็มี district specialization นะครับแล้วก็ service policy นะครับสามตัวนี้นะครับพวก policy เนี่ยมาใช้ไงนะครับคุณกดเข้ามาที่ชื่อของ district นะครับตรงนี้นะเห็นไหมอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้บ้านมันบางคนกดนี้ก็ได้ดูอย่างของผมนะกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่า policy อยู่กดเข้าไปครับ มันนะครับจะเลือกได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถทำ service อะไรเกี่ยวกับพื้นที่ area ตรงนี้ได้นะครับของผมก็มีเรื่องของ power usage นะครับกับ ตัวของ water usage ก็คือเอาง่ายคือมันจะลดการใช้น้ำกับใช้ไฟฟ้าลงครับแต่ว่ามันบอกอยู่นะว่ามันจะเก็บตังค์นะครับ อ่า ห้า ซี นะเป็นเป็นค่าเงินของมันในเกมเนี่ยต่อ building ก็คือต่อหนึ่งบ้าน อันนี้ก็คือ smoke detection นะครับก็คือ อ่าเขาเรียกว่าไงเหมือนลดโอกาสการเกิดไฟไหม้นะครับ อันนี้ที่ปลดล็อกมาตอนประชากรเท่านี้เนี่ยยังมี service ให้เท่านี้อยู่นะ ถ้าปลดล็อกไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันมี service เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนใหญ่คิดง่ายๆครับ ตัวของ service เนี่ยมองเป็นว่าภาครัฐเนี่ยทำอะไรให้กับประชาชนบ้างนะ เพราะงั้นมันจะเป็นการที่เราเนี่ย อ่าจะเป็นเข้าเนื้อนะครับ เงินเราหมดเลยนะครับ ที่เป็น service ตรงนี้นะส่วนใหญ่นะครับ แต่ผมอธิบายเพิ่มเลยก็คือตัวของอ่า taxation นะครับ tax นี้ก็คือคุณไม่จำเป็นต้องไปกดตรงนี้ตรงรูปของเงินนะ จริงๆเงินเนี่ยมันสามารถเลือกได้ว่าคุณเนี่ยอยากเก็บภาษีแต่ละโซนเนี่ยเท่าไหร่นะ แต่ผมก็แนะนำให้คุณเก็บไว้ที่ เก้า เลยครับ ไม่ต้องเพิ่มถ้าเพิ่มไปบางทีโซนมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่อัพขึ้นมานะ ก็มันดียังไงนะครับ อันเนี้ยคือมันเก็บภาษีทั้งเมืองของคุณทั้ง map ของคุณคือง่ายคือของทุกที่มันเก็บภาษีเท่ากันนะครับ ตามอันนี้ แต่ถ้า คุณมี district วาด district เสร็จแล้วนะ แล้วคุณไปเลือกเป็น ส่วนของ policy เฉพาะ district นั้นอ่ะ คุณสามารถเลือกเก็บภาษีเฉพาะพื้นที่นั้นได้ที่แบบให้มันเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค เราดูอันต่อไปเลย เดี๋ยวมาค้างที่ district ยาว นะครับ New Service ก็คือเป็น Emergency Service นะครับอ่า Police Department Unit อันนี้เราไม่ค่อยสนใจละ อ่า นี่ครับ Industry Specialization ก็คือเป็นเหมือนกับว่าอุตสาหกรรมที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นคล้ายๆกับว่ามันเป็นโรงงานเนาะ คือเริ่มแรกมามันสร้างได้แต่แบบโรงงานนะครับ ในเขตอุตสาหกรรมในสีส้มนะ อันนี้นะ นะครับ ในของ Industrial Zone เนี่ย แต่ว่าทีนี้สมมุติถ้าเราปลดสองอันนี้มาได้เนี่ย มันจะปลดเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นป่านะครับ แล้วเป็นอ่า agriculture ก็คือเป็นของเรื่องของเกษตรกรรมนะครับ เดี๋ยวนี้ทำให้ดูนะครับ มันเกี่ยวเนื่องกับของ District แหละ อันนี้นะครับ อ่า New Building อันนี้เป็น Self Sufficient อ่า ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็นของ เป็นนี้เป็น ดี แอล ซี ของอ่า Green City อะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ต้องไม่สร้างให้ดูกันเดี๋ยวสร้างให้ดูส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ Commercial คือโซนการค้านะครับ เป็นร้านค้าแบบออร์แกนิก อันนี้ไง policy ที่ผมบอกนะครับ ก็เพื่อมาเป็นลดใช้ใช้ลดการใช้ไฟ ลดการใช้น้ำ แล้วก็ลดการเกิด ไฟไหม้นะครับ ก็เพิ่มมาเรื่องของดับเพลิงนะครับ แล้วก็สถานีตำรวจ ก็เพิ่มมาแล้วก็สร้างเลยนะครับ ดับเพลิงเราสร้างไป ตรงไหนก็ได้ครับ อ่า ดับเพลิงผมแนะนำนะ ใกล้ๆกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ จะดีกว่า อันนี้เป็นของ ดี แอล ซี นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ไม่สร้างแล้วกันไม่น่าจำเป็น แล้วก็ไม่คิดว่าน่าจะต้องใช้ด้วย อันนี้สถานีตำรวจสร้างตรงไหนก็ได้ครับ มันครอบคลุมไกลอยู่ โอเค ทีนี้ถนนเราไปดูว่าเราปลดล็อกถนนอะไรไหม อ๋อ ก็ปลดล็อกถนนใหญ่ได้นิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มเริ่มกันที่ตัวของ อันนี้ดีกว่าอุตสาหกรรมเนาะ เป็นตัวที่ผมมองว่าปลดแล้วนะครับ ได้เยอะสุด เฮ้ย นี่มันจะทะลุเก้าร้อยแล้วอีกอันหนึ่งแล้วเหรอ <laughs> โอเคประชากรผมจะทะลุมาโซนอันถัดไปแล้วเดี๋ยวผมสร้างอุตสาหกรรมสองแบบให้ดูก่อนนี่ไงนะครับอุตสาหกรรมป่าป่าไม้นะครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ ภาษีที่ได้ได้จากอุตสาหกรรมชนิดเนี้ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือได้อย่างเสียอย่างแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยมันเป็น renewable นะครับก็คือมันเป็นป่าไม้เนาะมันสร้างแล้วก็ตัดสร้างตัดได้เรื่อยๆนะครับต้นไม้มันตัวตัดไปก็สามารถตัวใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของ farming อ่ะ farming เนี่ยมันจะเพิ่มมันจะใช้น้ำมากกว่าอุตสาหกรรมอื่นนะครับจุดเด่นมันก็คือใช้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับภาษีก็ภาษีที่มันจ่ายให้เราก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ มันจะใช้เป็นอ่ามันจะเป็นพื้นที่สีเหลืองๆครับเดี๋ยวผมต้องเปิดตัวของ คลิกให้ทุกคนคลิกที่ซ้ายบนนะครับ info view นะครับเลือกเป็นตัวนี้นะครับอ่า natural resource นะกดมาเห็นไหมสีเหลืองนี่แหละ นะครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การสร้างอุตสาหกรรมการเกษตรทีนี้เดี๋ยวผมสร้างที่เป็นไอ้นี่ก่อนนะครับป่าไม้ให้ดูก่อนป่าไม้เนี่ยมันต้องเน้นว่าต้องมีป่านะเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวของอ๋อนี่มันปลูกป่าไม่ได้ เราต้องมองหาตรงไหนที่มันมีป่าเยอะครับถ้าเรายังปลูกป่าไม่ได้โซนนี้ปลูกป่าได้นะครับก็เดี๋ยวมาสร้างอุตสาหกรรมป่าไม้ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวว่าสร้างตรงนี้ก็ได้คือจริงๆแล้วไอ้อุตสาหกรรมพวกนี้มันสร้างตรงไหนก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของมันเองนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติคุณสร้างที่มันมีต้นไม้เยอะใช่ไหม มันก็จะงอกมาเป็นโรงงานที่มันมีแต่ เป็นเน้นเน้นปลูกต้นไม้อะครับประมาณนี้แต่ถ้าไปสร้างในที่ที่มันไม่มีต้นไม้เลยนะมันจะเป็นโรงตัดไม้มันจะเป็นพวกโรงงานแปรรูปไม้แทนนะครับเดี๋ยวลองสร้างให้ดู พื้นที่เล็กๆประมาณตรงนี้ก็ได้ครับ รอพักหนึ่งนะก่อนมันจะโตนะครับ สร้างเสร็จปุ๊บมันจะไม่ขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมต้นไม้นะคุณต้องสร้าง district ให้มันก่อน แบบนี้ก็ได้ครอบคลุมพื้นที่ที่จะสร้างนะแล้วกดที่ตรงนี้ครับ อุตสาหกรรมนะครับเลือกเป็นต้นไม้อันนี้นะคลิกไปเลยนะครับมันจะเป็นอันนี้ถ้าคุณอยากทำให้เป็นแบบโรงงานแบบเดิมคุณกดตรงนี้รูปโรงงานนะครับแล้วก็คลิกไปเห็นไหมรูปต้นไม้จะหายไปเพราะงั้นผมอยากสร้างเป็นแบบอุตสาหกรรมป่าไม้เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเร่งเวลาแล้วรอดูกัน เดี๋ยวถ้ามี milestone เด้งอันใหม่ขึ้นมาเดี๋ยวผมปิดไปก่อนเนาะเดี๋ยวดวงดูเห็นไหมครับอุตสาหกรรมมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหม โอเคเดี๋ยวนี้ปิดไปก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายครับเริ่มเริ่มเยอะ นี่นี่เห็นไหม เป็นโรงตัดเป็นเนี่ยครับมันจะเน้นเป็นปลูกต้นไม้ขึ้นมา เห็นปะ อ่ะประมาณนี้นะครับ มันจะแตกต่างอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นเนี่ยเป็นโรงงานหมดเลยนะครับอันนี้ขยะขึ้นรูปแบบนี้คือขยะเต็มนะครับ ถ้าไม่รู้ไอคอนนี้คืออะไรนะครับกดเข้ามาที่สิ่งก่อสร้างก็ได้นะเดี๋ยวมันจะขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม Garbage has filled up ก็คือขยะเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับก็สร้างโรงเก็บขยะเพิ่มประเด็นคือผมสร้างหรือยังเมืองนี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ อ่าอันนี้ผม รู้สึกจะเป็นพวก ดี แอล ซี เดี๋ยวไงผมสร้างแค่นี้ก่อนละกันครับ landfill สร้างตรงไหนก็ได้ครับ แต่แนะนำให้สร้างไกลๆเมือง <laughs> คำว่าตรงไหนก็ได้เนี่ย ประมาณตรงนี้ก็ได้ โอเค อุตสาหกรรมผมเริ่มขึ้นมาแล้ว ทีนี้คุณจะสังเกตว่าตรงนี้มันมีแต่ที่เป็น เอ้ยทำไมตรงนี้มันปลูกต้นไม้ แต่ตรงนี้มันไม่ปลูก มันกลายเป็นโรงตัดไม้แทนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดดูที่ตรง resource ของมันนะครับ จะเห็นว่าไอ้สีเขียวที่เป็น forest เนี่ย มันมีกระจุกตัวอยู่นี้ไง คือต้นไม้เนี่ยมันขึ้นในโซนนี้นะครับ แล้วโซนโซนตรงเนี้ย มันไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย เพราะงั้นถ้าอยากให้ตรงเนี้ยโซนแถวเนี้ยนะมันเป็นอุตสาหกรรมที่มันเป็นปลูกต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ไปตัดแล้วมาแปรรูป ก็ต้องวางต้นไม้เพิ่มครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเปิด info ดูก็ได้ครับ ดูนะอ่ะสมมติผมวางต้นไม้เพิ่มปุ๊บ มันเสียตังค์นะเนี่ย เห็นไหมมันเริ่มปลูกเป็นต้นไม้แล้วเห็นปะ เดี๋ยวผมมาวางพื้นที่โล่งๆก็ได้ อันนี้มันมีสีฟ้าอยู่ที่เป็นของเรื่องเรื่องของอุตสาหกรรมเหมืองแร่อยู่ เดี๋ยวผมวางโล่งๆเห็นไหม เห็นปะมันจะเริ่มมีสีเขียวเข้มขึ้นมาครับ เนี่ยธรรมชาติอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบปลูกต้นไม้แล้วก็ตัดไปขาย นะครับไม่ใช่แปรรูปนี่เลยนะครับ มันเป็นพื้นที่แบบ อุตสาหกรรมเนี่ยค่อนข้างดีนะครับทำเงินโอเค แล้วก็ไม่ก่อมลพิษด้วยนะครับ มันจะแตกต่างกับที่เป็นโรงงานนะ ถ้ามากดดูตรงด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวคุณกดดูตรงเดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับสำหรับ pollution นะที่เป็น pollution ที่เป็นของ ground ก็คือลงพื้นดินเนี่ย มันจะเป็นสีน้ำตาลเลย แต่ถ้าเป็นของป่าไม้เนี่ยเห็นปะไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของเสียงเนี่ยมันมีทุกที่อยู่แล้วเนาะ โอเค ทำอะไรต่อดีครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ milestone อันแรกนะครับ ที่เอ้ยอันที่สองสิที่เราปลดล็อกไป เดี๋ยวเมืองมันจะเริ่มใหญ่แล้วรถมันจะติดตรงนี้นะครับ เท่าที่เล่นมาบ่อยๆ เพราะงั้นนะครับ เดี๋ยวผมต้องรื้อตรงนี้ออกนะ แล้วสร้างเป็นถนนใหญ่ยาวไปเลย ทีนี้ไปดูว่าเราสร้างอะไรได้บ้างนะครับ ไฮเวย์ยังไม่ปลดล็อกเลยนะครับไฮเวย์ส่วนใหญ่ปลดล็อกเยอะมากที่สูงๆ เดี๋ยวสร้างเป็นสองเลนก่อนก็ได้เป็น two way ยาวไปอย่างนี้ไปกลับนะครับ แล้วไฮเวย์มาค่อยสร้างเป็นไฮเวย์นะครับ เดี๋ยวต้องรื้อก่อน เงินมันบวก สองพัน ครับ ผมเลยกล้ารื้อ เพราะว่าถึงรื้อไปเนี่ยเงินมันก็บวกอยู่เนาะ มันมีเงิน support เราอยู่แล้วรื้อไปไม่ต้องไปคิดเยอะ นะครับ รื้อใหม่ก็สร้างสร้างใหม่ได้ครับ อย่าคิดอย่างนี้ <laughs> โอเค อ่าสร้างไปนะครับ ถนนก็เออไม่รู้คลิปแล้วผมอธิบายหรือยังนะครับเดี๋ยวอธิบายซ้ำเนาะก็มีแบบเส้นตรงนะครับ อ่าทางโค้งแล้วก็อันนี้เป็น freeform แล้วแต่เราจะปรับแต่ง ก็เริ่มมาไม่ไม่คล่องก็ใช้เส้นตรงไปก่อนนะ เป็นเส้นเส้นตรงเลย กดลากจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้ นะ ก็ลากไปสุดประมาณนี้ นี่ อ่านี่ไปลากไปเส้นตรงก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าถ้าคุณอยากทำแบบผมก็คือเป็นถนนที่คู่ขนานไปแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าจะลากมาฝั่งเนี้ยเรากลัวไม่ตรงไงกลัวมันเบี้ยวแบบนี้นึกออกปะเราลากจากจุดนี้ก็ได้นะครับ ลากไปนะครับ ให้มันแตะตรงสุดปลายมันเสร็จแล้วนะครับ คุณไปกดที่เครื่องหมาย upgrade road นะครับ upgrade road ได้มีไว้ทำอะไร ก็คือมีไว้เปลี่ยนให้ road ชนิดเนี้ยกลายเป็นชนิดอื่น เช่น อันนี้มันเป็น one way ใช่ไหมคุณอยากให้เป็น two way คุณกดไปกด upgrade road นะ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เมาส์ซ้ายนะ คลิกไป ตึ๊บ เห็นไหมมันก็จะเป็น two way แล้ว แต่ว่าผมต้องการให้ตรงนี้มันเป็นวิ่งมา ในเมือง ตรงนี้วิ่งออกนอกเมืองถูกไหมอีกเส้นหนึ่ง ทีนี้ผมทำไงนะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดรถกลับไปเป็น one way ก่อน คุณใช้อัปเกรดรถเหมือนกันนะ แต่แทนที่จะคลิกซ้ายนะครับ คลิกขวานะครับ อันนี้คือคลิกขวา เห็นไหมครับ ถนนที่เป็น one way เนี่ยมันจะย้อนกลับไปนะ โอเค ทีนี้ก็เป็นทางที่แบบเราต้องการแล้ว แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถนนที่มันใกล้เกินเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ อ๋อ มันจะสร้างได้อยู่ โอเคครับ ไม่มีอะไรละ ตอนแรกปกติถ้าใกล้ๆเกินเนี่ย มันจะสร้างไม่ได้นะ เหมือนมันติดบั๊กอะไรประมาณนั้น โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เมืองมันรถยังไม่น่าจะติดมาก โอเค เดี๋ยวผมดู milestone อันเมื่อกี้ก่อน มีอันไหนที่น่าจะรีวิวเพิ่มอีก มีอุตสาหกรรมของเรื่องของการเกษตรนะครับ อันดินเหลืองๆนี่แหละเหมาะเลยนะครับ เดี๋ยวสร้างมา สร้างเป็นอันนี้ก็ได้ครับ สี่เลน เออ ผมลืมบอกไปนะครับ พวกอุตสาหกรรมถ้าเป็นไปได้สร้างพวกสี่เลนนำไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ เพราะว่ารถมันเป็นรถบรรทุกนะ แล้วก็มันทำให้รถมันติด ถ้าเป็นไปได้ก็ควรสร้างสี่เลนนำไว้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้แหละติดบ้านคนไปเลยไม่เป็นไร แล้วก็สร้าง district ไปนะครับ อ่า ต้องหยุดก่อน ถ้าเราไม่หยุดเนี่ย มันโตมาเป็นแบบมีปล่องควันแน่นอนเห็นไหมปล่องเริ่มมาแล้ว อ่า สร้างเสร็จปุ๊บ อ่า กดนี้ไปนะครับ farming นะครับ ไป แล้วก็รอ อันนี้น้ำไม่พอ อ๋อ ผมไม่ได้สร้างท่อน้ำตรงนี้ โอเค เดินท่อประปาให้ก่อน โอเค ครับ รอ ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะ พยายามดูเงินด้วยนะว่าเงินมันติดลบเลยหรือเปล่า พยายามเช็คว่าเงินเราส่วนใหญ่รายได้มันมาจากไหนวะอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเรามาชี้อุตสาหกรรมมันชี้ได้เลยนะเห็นไหมว่าเป็นอุตสาหกรรมธรรมดานะอันแรกระดับขั้นหนึ่งเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ ป่าไม้ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้บ้านก็จะมีบอกเลยว่า house ระดับไหนไม่ได้เงินเท่าไหร่นะ โรงเรียนสร้างได้แล้วอ๋อผมลืมสร้างจริงๆคลิปแล้วสอนแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็น save ใหม่ก็ลืมนะครับ สร้างโรงเรียนไว้เลยสักหนึ่งอันนะครับ เรียบร้อยเงินไม่พอ โอเคต้องสร้าง อันนี้มันเป็นโรงเรียนโรงเรียนประถมนะครับ อย่าลืมสร้างมัธยมให้ด้วยนะครับ ไปหมดแล้วเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวหาอะไรดูก่อนนะครับ ระหว่างรอเงินกลับมานะครับ อ่าทีนี้ บ้านเนี่ยอ่าบางคนเห็นดูในคลิปหลายๆคลิปอาจจะเป็นบ้านไม่เป็นตึกเนาะก็สงสัยเอ้ยทำไมของเรามันไม่เป็นตึกสักทีนะครับ บ้านที่เป็นตึกเนี่ยจะคืออันนี้นะ มันต้องประชากร เจ็ดพัน ก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็น milestone น่าจะหลังๆเลยหรือเปล่า นี่นี่นะครับไกลอยู่ครับ Big Town นะครับ แต่ว่าบ้านแค่นี้ก็สร้างเงินให้เราได้นะครับ ทีนี้บ้านแค่นี้มันก็มีการอัปเกรดมันอีกนะถึงจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ยเห็นไหมอ่ะลองดูนะ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเราดูชี้ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีระดับการอัปเกรดอยู่ตั้งห้าขั้นเนาะเราชี้ไปว่าเอ้ยเราต้องการอะไรอ่ะมันบอกว่านี่ครับมันต้องการการศึกษานะที่จะทำให้บ้านนี้มันอัปเกรดนะครับ เพราะงั้นเราต้องไปดูว่าระบบการศึกษาเราดีหรือเปล่านะครับเรามาเริ่มจากกดที่ตรงนี้นะครับนี่คือระบบการศึกษาเลยนะครับตัวที่ตัวนี้ โรงเรียนประถมนะครับมันพอไหมอย่างของผมยังไม่พอเห็นเลยเห็นไหมว่าความจุโรงเรียนเนี่ยมันได้ร้อยห้าสิบนะครับ แต่คนเรียนเนี่ยมันมีเท่าไหร่ นะครับมันไม่พอนะเพราะงั้นก็สร้างเพิ่มเลยนะครับ เรื่องของการศึกษาเนี่ยก็เป็นไปได้ก็ สร้างให้มันเพียงพอไว้ก่อนนะครับกำลังดีไม่จำเป็นอย่าให้ขาดครับ ตอนนี้ก็น้ำไม่พอนะครับ เดี๋ยวต้องสร้างน้ำเพิ่ม โอเครอเดี๋ยวรอเงินนะครับ สามพันห้าร้อย เพื่อมาสร้างตัวนี้เพิ่มนะครับ อืม จริงๆเนี่ยถ้าเราสร้างตัวของ pump station เนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่าเนาะ ทีนี้ตอนสร้างพวกปั๊มน้ำอะไรพวกนี้คุณดูดีๆนะว่ามันมีมลพิษไหมมลพิษมันจะเป็นลักษณะไงมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสีดำๆอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าเนี่ยตรงเนี้ยอย่าวางนะครับ อย่าวางที่สูบน้ำลงไปนะอ่าอย่างเงี้ยอย่างถ้านี้เป็นสูบจากใต้ดินใช่ไหม เนี่ยสีดำๆไม่อย่าวางนะครับถ้าวางปุ๊บเนี่ยมันจะดูดน้ำเสียไปในเมืองแล้วคนมันจะป่วยทั้งเมืองครับ คือมีโรงพยาบาลเยอะแค่ไหนก็ไม่พอนะถ้าคนมันป่วย โอเคครับแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้แล้วนะครับ มันมีอันนึงที่ทำให้สร้างแล้ว เมืองมันก็อัปเกรดได้ในระดับหนึ่งคือเรื่องของสวนสาธารณะนะครับ สร้างแบบเล็กๆไปก็ได้ครับมันใช้มันใช้เงินน้อยนะครับแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าไงค่าบำรุงรักษาน้อยด้วยครับใช้แค่แปดต่อวีคเอง คุณก็เลือกอันที่เหมาะกับเมืองคุณไป นะครับผมแนะนำเป็นอันเล็กๆก็ได้อันเล็กๆแล้ววงใหญ่ๆ เนี่ยอย่างเช่นนี้อันนี้ก็เล็กๆวงใหญ่อยู่ก็สร้างไป นะครับสร้างไปเลยนะครับไม่ไม่ต้องกลัวเสียดายเงิน ถ้ามีเงินนะอันนี้ผมไม่มีเงินอีกแล้ว <laughs> สร้างกันถูกๆด้วยเนาะ โอ้นี้สร้างอ่ะประมาณนี้นะครับสองที่ โอเคนะครับ โอเคอันนี้ไฟไฟก็กลับมาไม่พอนะ <laughs> ก็ ผมว่าผมมีโรงงานถ่านหินอยู่นะ มาผลิตได้สี่สิบวัตต์ สี่สิบเมกะวัตต์แต่ก็ไม่พอโอเคเดี๋ยวต้องสร้าง โรงไฟฟ้าเพิ่มนะครับเป็นอันนี้ก็ได้นะครับกังหันลมผมชอบดิ ถึงแม้มันจะ รู้สึกไม่ค่อยคุ้มทุนคุ้มค่าอะไรแต่ก็ รักโลกกันเราไป โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ milestone อันที่สองนะครับ มันคือมันเพิ่มมาไม่ไม่ค่อยเยอะมากไง อันเก่ามันก็เป็นพื้นฐานในการเล่นอยู่แล้ว อันนี้มันก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไง ส่วนเสริมนะครับ ที่ทำให้เราเล่นแล้วเอ้ยมันสนุกขึ้นมีอะไรให้สร้างมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นไปเล่นมาคือจะปลด milestone อันถัดไปแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว milestone อันถัดไปเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไปในคลิปถัดไปนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอธิบายระบบเพิ่มเติมคือหลักๆก็เป็นเรื่องของเขตอุตสาหกรรมเป็นป่าไม้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการเกษตรนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ได้นำเรื่องของระบบการศึกษานิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ